สวัสดีครับ ผมแจ๊ดฟุกนะครับ วันนี้ผมจะมาแถลงการ เรื่อง การเข้าแคนเนี่ยนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องกฎเรื่องกติกาในการเข้าแคนก่อนนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องแรกคือกฎครับกฎมันมีอยู่ทั้งหมด มันก็เอาง่ายๆมันมีแบบสั้นๆ5ข้อครับ สั้นๆ5ข้อคือกฎเหล็กเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลาน เวลาเล่นให้ออนเทสนะครับเล่นคนเดียวไม่สนุกหรอกเข้าใจเหรอเวลาเพื่อนเล่นกันอะคุณไปแอบคนเดียวครับเพื่อนเขาว่าคุณเป็นยังไงหรือเปล่าน้องเล่นหรือยังไงคุณก็อย่างน้อยถ้าคุณจะเล่นกับน้องคุณก็มาบอกสักครั้งครับคนอื่นเขายังไม่ได้รอ ทุกคนพร้อมจะเล่นกับคุณอยู่ที่คุณอะพร้อมจะเล่นกับทุกคนไหมเท่านั้นเอง ข้อ2ครับทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดแหละขอรักษาคำพูดให้เกียรติกันตามความเหมาะสมนะครับ จะเป็นแบบเป็นน้องจะมามึงกูมันก็ไม่ได้มันก็ต้องแบบเรียกชื่ออย่างน้อยถ้าเป็นน้องอ่ะก็เรียกแค่ชื่ออย่างนี้ก็พอแต่อย่ามึงกูมันไม่สุภาพมันดูน่าเกลียดเข้าใจไหมครับ ใช่ต้องรักษาแบบ ต้องเข้าใจกันตรงนี้อ่ะ แบบพวกเซลล์แบบมา แขวะกันแย่กันบางครั้งมันก็ก่อให้เกิดปัญหานะครับ แบบคุณไปว่าเขามาว่าคุณอ่ะ คุณก็ไม่ชอบเท่านั้นใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ คุณก็พูดแบบพูดให้มันแบบ อย่าแทงใจดำนั่นเองพ่อตายสัตว์เลี้ยงแม่ที่อย่าเลยนะครับไม่ดีข้อ3มาเรื่องข้อ3ดีกว่าให้ฟังคำแนะนำของเพื่อนๆครับไม่ใช่เล่นคนเดียวครับเก่งคนเดียวครับไม่ใช่แบบเวลาเล่นนะครับ เอาถอดหูฟังออกไม่ฟังเพื่อนเล่นคนเดียวพอเล่นเสร็จแล้วใส่หูฟังมันไม่ใช่อย่างนี้ครับแล้วเล่นเป็นทีมพัฒนาเป็นทีมเข้าใจป่ะต่อไปข้อที่4ครับ ใครหยิ่งอึดอัดอะไรใจ ใครหยิ่งดื้ออัดอะไรครับ ให้เชิญบอกหัวแคนได้ครับผมพร้อมจะเตะคุณออกหรือจะให้คุณจะออกเองก็ได้แต่ขอให้ออกให้บอกครับคุณต้องให้เกียรติกันด้วยครับเวลาตอนที่ผมจำตอนแรกที่เขาแคนนะครับผมเป็นคนเชิญคุณผมต้องออกตัวผมเข้าไปเชิญคุณใหม่เข้าใจป่ะ แต่เวลาคุณออกคุณไม่ต้องให้ผมมาอันนี้คุณออกเองแล้วหายไปแล้วครับ บางคนก็บล็อกเฟซมันโตแล้วครับ ออกไปอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันออกอย่างนี้ถ้าคุณออกอย่างนี้อีกโอ้โหแย่แย่จริงๆทุกวันนี้มันก็แย่พอแล้วใช่ป่ะ นั่นเรื่องของคุณคุณเรื่องทางที่ดีผมก็ไม่ว่านั่นแหละ ออกแคนแล้วผมไม่รับอีกนะครับผมบอกคำเดียวครับคนเราอ่ะความสัมพันธ์อ่ะมันสร้างกันได้แต่ให้ตัดความสัมพันธ์แบบหายไปเนี่ยผมก็ไม่ขอรับอีกครับ เวลา ไม่สอน ประสบการณ์ให้ทุกคนและประสบการณ์อ่ะจะสอนตัวคุณเองครับ เข้าใจไหมครับผมให้คุณ 100% แต่อยู่ที่คุณอ่ะจะให้ผมเท่าไหร่เท่านั้นเอง ต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องอะไรวะ เรื่องผมพูดหมดแล้วแค่นี้แหละผมไม่มีอะไรมากครับผมมาพูดให้ทุกคนหายข้อข้องใจเข้าใจไหม ผมอะ ยังไงก็ได้อยู่ที่เธอนั้นอยากจะรักแค่ไหนเมื่อฉันรักเธอแล้วแทบใจขาดใจเข้าใจตรงกันนะครับจุบุกุ และเวลาแบบ แคนของผมอ่ะมันพูดถึง มันไม่ใช่ไก่ๆนะมันก็ตึงนะครับ ไม่ใช่เวลาจะไปเล่นคนเดียวมันไม่ใช่หรอกคุณอายคุณเป็นผู้ชายนะครับ อายุก็เท่าไหร่แล้วไม่ใช่11 12ความคิดก็มีโตๆกันแล้วใช่อย่าแอบเลย เข้าใจตรงกันนะจุบุกุ